ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา2โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร พาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆครับที่หน้าร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลน จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวคูโบต้า มือสอง รถหกล้อ รถดัมรถแมคโคร จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวนโรตารี่ผานยกล่องผานขุดมันใหม่และมือสอง จำหน่ายเทรลเลอร์ดัมเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว รถเกี่ยว DC 60 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 99,000 บาท รถไถ KIT นั่งขับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,000 บาท ชมบรรยากาศที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ครับ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นรถเกี่ยว DC 70 แบบรองกระสอบราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 219,000 บาท โรตารี่ของใหม่จะเป็นของนาซาและของฟาร์มเทคครับ รับประกัน 1 ปีเต็ม เครื่องอัดฟางราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 229,000 บาทครับ รถเกี่ยวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 99,000 บาท สำหรับรถไถราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,000 บาท มาชมบรรยากาศที่หน้าร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 0622582525 บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ซื้อรถจากร้านวันนี้แถมฟรีชุดบล็อกประแจประแจแหวนข้าง กระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากทางร้านครับ ขอบคุณจากใจร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2สินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน